สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดี แฟนๆตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับดวงจิตภูตเนาะผมขอเรียกว่าดวงจิตภูตแล้วกันเนาะเพราะว่าในภาค 2โอ้กว่าอนิเมะจะฉายถึงตอนที่ฮั่วอี้หาวหลอมรวมกับสปิริตเนี่ยมันก็ใช้เวลานานเนาะก็ไม่รู้ว่าทางอนิเมะครับมันจะแปลว่าอะไรมันจะแปลยังไงนะครับแต่ผมขอตอนนี้ขอเรียกว่าดวงจิตภูตไว้ก่อนเนาะโอเคดวงจิตภูตนะครับวิวัฒนาการของดวงจิตภูตหากกล่าวถึงดวงจิตภูตต้นกำเนิดอย่างเป็นทางการเริ่มต้นในภาคที่2นะครับแต่รูปแบบหรือกระบวนการของดวงจิตภูตนะครับจะดำรงอยู่คล้ายๆกับเสียวอูนะครับอยู่ในลักษณะเดียวกันในช่วงที่สังเวยเป็นวงแหวนและจิตวิญญาณสามารถออกมาช่วยต่อสู้ได้มีสตินึกคิดเป็นของตนเองนะครับต้นกำเนิดนะครับภาค 2 ในภาค 2ฮั่วอี้ห่าวได้พบเจอกับอี้ไหลเคอซื่อซึ่งมาจากต่างโลกได้สอนเวทมนต์บางอย่างให้กับฮั่วอี้ห่าวนะครับทำให้ฮั่วอี้ห่าวเนี่ยสามารถทำสัญญาเท่าเทียมกับสัตว์วิญญาณได้นะครับและกลายเป็นดวงจิตภูต ที่ยังมีสติปัญญาเดิมนะครับโดยที่ดวงจิตภูตตัวแรกอย่างเป็นทางการในการทำสัญญารูปแบบนี้ก็คือจักรพรรดินีหิมะนะครับหลังจากนั้นปัญหาที่สะท้อนให้เห็นในภาค 2 คือการที่เทคโนโลยีของมนุษย์ก้าวหน้าจนเกินไปนะครับและได้ลุกลานที่อยู่อาศัยของสัตว์วิญญาณสัตว์วิญญาณหลากหลายชนิดได้สูญพันธุ์ไปนะครับจึงเกิดการต่อต้านจากสัตว์วิญญาณนำไปสู่สงครามระหว่างมนุษย์กับสัตว์วิญญาณฮั่วอี้ห่าวได้คลี่คลายปัญหานี้จนเกิดความร่วมมือระหว่างสัตว์วิญญาณและมนุษย์โดยการจัดตั้งหอวิญญาณซึ่งทำหน้าที่ในการทำสัญญาแบบเท่าเทียมระหว่างสัตว์วิญญาณที่ใกล้สิ้นอายุไขนะครับกับวิญญาณจารย์ทำให้ลดปัญหาการล่าสัตว์วิญญาณลงแต่ก็ล่าอยู่ดีเนาะในช่วงพัฒนานะครับจะเป็นช่วงภาค 3 ในภาค 3 เทคโนโลยีในภาคนี้สามารถสร้างสัตว์วิญญาณเทียมได้แล้วนะครับโดยมีระดับ 10 ปีถึง 10,000 ปีนะครับแต่ระดับ 10,000 ปีเนี่ยจะเป็นท้ายๆเรื่องเนาะจะถูกสร้างโดยกูเยน่าเนาะโดยสัตว์วิญญาณเทียมหรือที่เรียกกันว่าดวงจิตภูตเทียมนะครับซึ่งก็มาแทนจะเรียกว่าแทนที่สัตว์วิญญาณแท้ก็ไม่ได้แต่เพียงแค่ว่าคือสัตว์วิญญาณอาจจะไม่พอต่อความต้องการของวิญญาณจารย์นะฮะก็เลยมีสัตว์วิญญาณเทียมนะครับให้มาหลอมรวมจะอยู่ในรูปแบบของจิตวิญญาณนะครับจะไม่ได้เป็นสัตว์เหมือนแบบสัตว์วิญญาณเลยทิศทางการวิจัยของหอวิญญาณตลอดหมื่นปีไม่ตรงกับเจตจำนงเดิมของฮั่วอี้ห่าวนะครับและได้ทำลายระบบนิเวศยิ่งกว่าเดิมเนื่องจากการทดลองอย่างหนักยังจำเป็นต้องใช้ยีนของสัตว์วิญญาณที่แท้จริงในภาคนี้แทบจะไม่สามารถหาสัตว์วิญญาณที่แท้จริงได้อีกแล้วเหลือเพียงสัตว์ร้ายระดับสูงและสัตว์วิญญาณจำนวนน้อยที่อาศัยอยู่ในใจกลางป่าใหญ่ชิงโตซึ่งถูกควบคุมโดยหอวิญญาณนะครับวิญญาณจารย์ส่วนใหญ่จึงใช้ แต่ดวงจิตภูตเทียมนะครับในการหลอมรวมเนาะหลอมรวมเป็นวงแหวนเนาะสุดท้ายแล้วก็เกิดความขัดแย้งระหว่างมนุษย์และสัตว์วิญญาณอีกครั้งปัญหานี้ถูกคลี่คลายโดยการเสียสละของราชาแห่งสัตว์วิญญาณกูเยน่าและถังอูหลินผู้นำโรงเรียนสื่อไลเคอร์และสำนักถังในขณะนั้นทำให้มนุษย์และสัตว์วิญญาณอยู่ด้วยกันอย่างสันตินะครับช่วงภาค4นะครับเป็นภาคที่ เฟื่องฟูนะครับในภาคที่4การวิจัยของหอวิญญาณยังพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับสามารถพัฒนาดวงจิตภูตเทียมไปถึงระดับแสนปีได้แล้วและยังพัฒนากระดูกวิญญาณเทียมได้อีกด้วยนะครับส่วนสัตว์วิญญาณได้อพยพไปยังดาวเคราะห์ดวงใหม่ซึ่งสหพันธ์ได้จัดสรรให้สัตว์วิญญาณมีดาวเคราะห์เป็นของตัวเอง2ดวงนะครับมีสัตว์วิญญาณที่แท้จริงถือกำเนิดขึ้นมากมายนะครับทำให้การหาสัตว์วิญญาณที่แท้จริงเพื่อทำสัญญาเท่าเทียมนั้นง่ายขึ้นนะครับต่อไปนะครับดวงจิตภูตแท้คืออะไรนะครับดวงจิตภูตแท้คือการที่วิญญาณของสัตว์วิญญาณถูกดึงออกจากร่างกายด้วยวิธีพิเศษและลงนามพันธสัญญาเท่าเทียมกับวิญญาณจารย์นะครับหรือผู้ควบคุมวิญญาณนะครับเพื่อเปลี่ยนมันให้เป็นวงแหวนวิญญาณเมื่อพลังวิญญาณไปถึงระดับที่10หรือคอขวดต่างๆนะครับการดำรงอยู่ของดวงจิตภูตแท้จะต่างจากวงแหวนทั่วไปนะครับคือดวงจิตภูตแท้จะมีสมาธิมีจิตสำนึกและความคิด มันสามารถปรากฏตัวออกมาช่วยเหลือวิญญาณจารย์ต่อสู้ได้นะครับโดยมันสามารถใช้ทักษะได้เอง บางตัวสามารถใช้ทักษะของวิญญาณจารย์ผู้ควบคุมวิญญาณได้นะครับโดยมันสามารถใช้ทักษะได้เองดวงจิตภูตแต่ละดวงนะครับจะให้วงแหวนวิญญาณแก่วิญญาณจารย์แตกต่างกันไปตามอายุนะครับ 1-3 ทักษะนะครับโดยดวงจิตภูตที่ได้รับจากสัตว์วิญญาณแท้จะไม่ติดเงื่อนไขของความต้องการพลังจิตในการหลอมรวมนะครับขึ้นอยู่ที่ระดับร่างกายที่สามารถรับไหวแค่ไหนครับเหมือนกับว่ารับได้แค่ไหนก็รับได้แค่นั้นคล้ายๆกับ ดูดซับวงแหวนวิญญาณเลยเนาะแต่ว่าคือมันก็ค่อนข้างต่อต้านน้อยเนาะเพราะว่าการดูดซับวงแหวนวิญญาณที่แบบฆ่าสัตว์วิญญาณแล้วดูดซับอย่างเงี้ยมันจะเกิดการต่อต้านจากจิตวิญญาณของสัตว์วิญญาณเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าสัตว์วิญญาณไม่ได้ต่อต้านแล้วหลอมรวมเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จเยอะกว่ามากๆนะครับหลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวต่อไปเป็นข้อดีของดวงจิตภูตแท้นะครับ 1. มีสมาธิความคิดสามารถช่วยต่อสู้ได้ตามสถานการณ์นะครับ 2. มีโอกาสทำให้ ดวงจิตภูตเนี่ยสามารถวิวัฒนาการได้ตามปัจจัยเสริมต่างๆนะครับคือดวงจิตภูตเองถ้าอันนี้ก็สามารถวิวัฒนาการตัวเองได้เนาะอย่างภาค2ก็เต่าทองคำของ จำชื่อไม่ได้อ่ะ1ใน7ประหลาดสื่อไลเคอร์ครับในภาค2อ่ะที่มีวิญญาณยุทธโล่เต่าดำครับ 3. เสริมความแข็งแกร่งให้กับเจ้านายได้ทันทีที่หลอมรวมเหมือนกับการหลอมรวมกับสัตว์วิญญาณที่แท้จริงที่เสริมพลังวิญญาณและพลังจิตให้เจ้านาย 4. ไม่ต้องการพลังจิตที่สูงเงื่อนไขจะคล้ายกับการรับวงแหวนในภาค1นะครับ 5. มีความแข็งแกร่งกว่าดวงจิตภูตเทียมที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์ในระดับอายุเดียวกันนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่ามีความแข็งแกร่งแล้วคนที่หลอมรวมกับดวงจิตภูตเทียมจะสู้ไม่ได้เลยมันก็ไม่ใช่มันแล้วแต่คนเนาะ 6. มันสามารถพัฒนาไปพร้อมกับเจ้านายเมื่อเจ้านายเข้าสู่ระดับเทพมันจะหลุดพ้นจากพัฒนาการการเป็นดวงจิตภูตนะครับและกลายเป็นอสูรเทพนะครับเหมือนกับเทพอารมณ์ทั้ง7ของฮั่วอี้ห่าวนะครับที่หลุดพ้นจากความเป็นสัตว์วิญญาณเนาะแล้วกลายเป็นเทพนะครับข้อเสียของดวงจิตภูตแท้นะครับ 1. หายากนะครับ 2. วิญญาณจารย์ที่ไม่แข็งแกร่งพอมักจะไม่ถูกเลือกให้ทำสัญญาด้วยนะครับคือสัตว์วิญญาณเองก็ถ้าจะหลอมรวมก็คือหาคนที่มีศักยภาพเพียงพอครับเพื่อที่ให้ตัวเองได้ไปได้ไกลขึ้นอะไรประมาณเนี้ยต่อไปดวงจิตภูตเทียมคืออะไรนะครับดวงจิตภูตเทียมคือดวงจิตภูตที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือสัตว์วิญญาณเทียมที่ผ่านการสร้างโดยหอวิญญาณนะครับโดยไม่ต้องล่าสัตว์วิญญาณเพียงแค่มีเงินก็สามารถซื้อได้จากหอวิญญาณนะครับซึ่งมันมักให้เพียงทักษะวิญญาณนะครับแต่ถามว่าเรียกออกมาได้ไหมเรียกออกมาได้ครับแต่สติปัญญาอาจจะไม่สูงเนาะดวงจิตภูตเทียมมีสติปัญญาต่ำยากที่จะเพิ่มศักยภาพทางสายเลือดให้กับดวงจิตภูตเทียมนะครับเพิ่มระดับวงแหวนในหอวิญญาณได้ถึงวงแหวนสีแดงนะครับยากที่จะเพิ่มเป็นสีส้มเนาะเพราะว่ามันของเทียมก็คือของเทียมเนาะต่อไปนะครับข้อดีของดวงจิตภูตเทียมนะครับ 1. หาง่ายซื้อคล่องนะครับถ้ามีเงินก็ซื้อได้นะครับ 2. พัฒนาได้เช่นซื้อมา10ปีสามารถพัฒนาเป็น100ปีพันปีผ่านโลกจำลองวิญญาณนะครับที่สร้างขึ้นโดยหอวิญญาณยิ่งวงแหวนอายุมากขึ้นการพัฒนาก็จะยากขึ้นนะครับอันนี้ ก็คือไม่ว่าแต่ดวงจิตภูตเทียมครับของแท้ก็เหมือนกันถ้าจะพัฒนาให้ระดับวงแหวนนะครับมีอายุที่มากขึ้นนะครับไม่ใช่แค่ดวงจิตภูตเทียมนะครับดวงจิตภูตแท้เองถ้าจะพัฒนาให้มันดีขึ้นมันก็ยิ่งอายุมากขึ้นมันก็ยากขึ้นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่ต่างกัน 3 ข้อดีอีก ข้อนะครับเป็นวงแหวนที่บริสุทธิ์นะครับสำหรับผู้ที่มีพรสวรรค์ทางสายเลือดที่แข็งแกร่งสามารถพัฒนาตามสายเลือดของวิญญาณจารย์ที่มีพรสวรรค์สายเลือดที่แข็งแกร่งนะครับอาจจะมีศักยภาพมากกว่าดวงจิตภูตแท้บางตัวนะครับเช่นถังอูลินนะครับที่พัฒนาจินอีได้มากกว่ามังกรทรราชนะครับเพราะว่าจินอีก็คือไม่มีพรสวรรค์ทางสายเลือดอะไรเลยนะครับในตอนมาเริ่มต้นแต่ซึ่งมังกรทรราชก็มีสายเลือดส่วนหนึ่งของราชามังกรทองเหมือนกันแต่ว่ามันปนเปื้อนหลายอย่างนะครับมันไม่ได้เป็น ดวงจิตภูตที่ค่อนข้างบริสุทธิ์นะครับการพัฒนาต่อไปก็เลยยากกว่าจินอีเนาะข้อเสียของดวงจิตภูตเทียมนะครับมีสติปัญญาต่ำให้เพียงวงแหวนวิญญาณและทักษะวิญญาณไม่สามารถช่วยต่อสู้ได้นะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับคนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นวิญญาณจารย์ประเภทอาวุธอย่างเงี้ยการที่จะพัฒนาดวงจิตภูตเทียมให้ใกล้เคียงกับดวงจิตภูตแท้มันก็ค่อนข้างยากเนาะเพราะว่าวิญญาณยุทธเนี่ยจะสืบทอดทางสายเลือดก็จริงแต่ว่าพรสวรรค์ทางสายเลือดนะครับมันไม่ได้เหมือนกับพวกที่มีวิญญาณยุทธสัตว์นะครับแต่ถ้าพวกที่มีวิญญาณยุทธสัตว์นะครับประเภทสัตว์โอกาสที่วิญญาณภูตเทียมจะพัฒนาตามวิญญาณจารย์เนี่ยจะมีโอกาสมากขึ้นเนาะอย่างเช่นคนที่มีสายเลือดระดับสูงๆอย่างเงี้ยเช่นถังวูหลินนะครับอย่างหยวนเอินเย่ฮุยอย่างเงี้ยฮะหรือใครต่างๆที่มีวิญญาณยุทธและมีสายเลือดที่แข็งแกร่งนะครับคือมันจะพัฒนาตามผู้ใช้ได้ดีกว่าเนาะ 3. ต้องการพลังจิตในการหลอมรวมนะครับคนที่พลังจิตต่ำก็หมายถึงโอกาสในการพัฒนาไปถึงระดับที่สูงกว่าเป็นเรื่องยากนะครับ 4. ต้องการเงินจำนวนมากในการซื้อและพัฒนานะครับอันนี้มากๆเลยถ้าเป็นวิญญาณจารย์ธรรมดานะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับดวงจิตภูตนะครับซึ่งผมก็พยายามรวบรวมข้อมูลนะครับทำคลิปในช่องสำรองไปด้วยแล้วก็ทำคลิปนี้คลิปพวกนี้ไปด้วยนะครับขอบคุณสำหรับคนดูที่ยังติดตามรับชมรับฟังนะครับยังติดตามรับฟังช่องของเราอยู่นะครับขอบคุณสำหรับผู้ที่โดเนทเป็นค่ากะเพราหมูกรอบมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ